คือหน้าตาของคนที่มาบูทแคมป์ ไปทะเลาะกันนะคะ
ตรงไปเลย หมุนไปข้องถง
โอเค เราเชื่อคนบอกทางค่ะนะ
ใช่ค่ะเราเชื่อพี่ต่ายนะคะ เพราะว่าแถวนี้พี่ต่ายรู้จักนะคะ มาทำอะไรเหรอคะพี่ต่าย <laughs> ขยี้ปะมาทำอะไรเหรอคะพี่ต่าย
พูดไม่ได้ไง
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินพาพี่ต่ายนะคะ ไปทำฟันนะคะ
ตัวใหญ่มากเลย
อะไรตัวใหญ่
หอยแครงใช่
อ๋อ
โอ้โหเสียงล้อ
ใช่ นี่แหละสาเหตุที่พี่บอกว่านั่งรถพี่ฟ้ามาเพราะว่า
number
เออ
เสียวล้อตัวเอง
พี่ก็กลัวในการขับแต่ก็มามั่นใจตรงน้องๆให้กำลังใจนี่ไง
กำลังใจนะคะ อันนี้โปรฟ้านะคะ อย่างกับโปร
เอาแสดงว่าจอดได้ปะเนี่ย
จอดได้มันต้องมีที่จอดสองอ่ะ
จำได้
อันนี้ไงคนบอกให้ไปนี่
ปากเสียนะรถคันนี้ไม่มีกล้องแล้วนะ
เราก็อยู่ที่ไอคอนสยามแล้วนะคะ หนูถ่ายข้างหน้า หนูถ่ายหนู <laughs> ก็กำลังจะไปหาข้าวกินนะคะ เพราะว่าทั้งวันเราไม่ได้กินข้าว คือพี่ต่ายเนี่ยตื่นเช้าสุดนะคะ ออกมาประมาณตี 4แล้วมารับบูมินประมาณตี 5นิดๆนะคะ แล้วก็ไปรับพี่ฟ้าต่อ ซึ่งเรานะคะมาถึงกรุงเทพตอนประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะคะ แล้วก็เข้าไปเช็คอินที่พักแล้วตอนนี้กำลังจะไปหาข้าวกิน ซึ่งเราก็จะแบบว่า save budget นิดนึง เพราะว่าเราอ่ะจะกินแบบอะไรง่ายๆ สบายๆ เพื่อที่อะไร เพื่อที่เราจะเอาเงินมาช้อปปิ้งซื้อของในไอคอนสยามนะคะทุกคนนี่คือวิธีการใช้เงินที่ถูกต้องนะคะ ไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ อย่างบูมินเนี่ยได้กินแค่ส้มหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ เป็นกาแฟ อเมริกาโน่แก้วเดียวนะคะ เท่านั้นเท่านั้นจริงๆ
ชื่อวัดอะไรไม่รู้แต่อยู่ข้างๆวังหลังอ่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่วังหลังรถกันนะคะ เราก็จะมาหากินข้าวนะคะ แล้วก็นี่คือเพื่อนที่เราพูดไปนะคะ นุ่นนั่นเองนะคะ ทุกคนน่าจะเคยเจอนุ่นจากคลิปวัน vlog เอาง่ายๆ vlog ของบูมินนะคะเดี๋ยวบูมินจะติด คลิปไปให้ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปหาอะไรกินกับพี่ต่ายกับพี่ฟ้าอยู่นะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ร้านชื่อว่า Theater Restaurant Riverside หรือ Riverside Restaurant นะหรือ Riverside Restaurant
Riverside Restaurant
Riverside Restaurant นะคะ ก็บูมินสั่งคาโบนาร่าไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอของกินก่อน ถ้าไม่พอก็จะสั่งเพิ่มเพราะว่าหิวมากนะคะ บรรยากาศนะคะ ก็จะได้ยินเสียงน้ำนะคะ แล้วก็ ลูกค้าที่ร้านก็จะแบบเงียบๆอะไรเงี้ยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นท่ามหาราชนะคะ ตรงที่มีไฟ คือหน้าตาของสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ เดี๋ยวเราจะ กินนะคะ เพราะเราหิวมาก โอเค ไป เริ่ม ลุย เอาล่ะทุกคน ขอกินก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยลูกจัดไปค่ะ
ช้อนมันจะเป็นช้อนอย่างนี้สแตนเลสแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะดังกองแกงอย่างนี้นะคะทุกคน <laughs> หนักอยู่เหมือนกันช้อน
อันดับแรกนะคะเราต้องโขเลให้เข้ากันก่อน
ไม่อยากคนเลยอ่ะ คนก็ได้ อุ๊ยมันได้กี่ก้อนแล้วเนี่ย ชิมแฮม
ไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นหนึ่ง
ใครมีแอลกอฮอล์ติดกระเป๋าอะเอาไว้ปะ
ให้ช่องกินละ มีเหรอ
มาทุกคนไป เอาไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยหรืออื่นๆละ
ค่ะ ต้องหั่นวะไม่หรือต้องมาตรงนี้
อะไรอย่าง
เอาเลยค่ะ
นุ่นถึงหรือเปล่าเนี่ยกลับไปให้นุ่นค่ะ
อะไรนะ ทำ ASMR แล้วหนึ่ง กินก่อนแป๊บนึง เราจะกินแบบ ต้องกินแบบมูมามด้วย อุ้ย มันใหญ่มากเลยทุกคนดูดิ เราต้องกินแบบผู้ดีออกกล้องนิดนึงนะคะ เราเขารู้ว่าเราแบบ
ไหวนะ
ยังไม่ได้ชิมเลย แต่มันก็รสชาติธรรมดาสไตล์คาโบนาร่า
ไม่ค่อยได้
เราต้องไปซื้อข้าวเซเว่นกินอย่างเงี้ย
กินเลยนะ เดี๋ยวนะ
850ชิมไหม
อ่า ถึงไหมเนี่ย
อร่อยไหม
ถึงไหมเนี่ย
แล้วพี่ต่ายสั่งอะไรสั่งอันนั้นอย่างเดียวเหรอ
นอนเป็นอื่น
เพราะว่า กรอบอยู่ค่ะ คือถ้าสมมติว่าจะไปหากินอย่างเงี้ยมันก็ไกล
หากินอะ
หา <laughs> คิดดีไม่ได้เลย ไม่ความหมายคือแบบจะย่อ ย่อครับหากินก็คือแบบไปหาของกิน ไปหาของกิน มันก็แบบว่าต้องไปไกลมันก็ขับรถไปหลายโลอะไรเงี้ยมันก็จะเปลืองค่าน้ำมันอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะหมดไปกับค่าน้ำมันกับแบบช้อปปิ้งออนไลน์เออช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยหนักจริง
อืม อืม อืมอืมอืมนั่งแก๊ป
อืม
จากสีลมไปที่ทำงาน
อืม
ในแก๊ป51 บาท
เอ้ยโอ้เลิศนะเนี่ย
แต่วิน80
ถูกดีนะถูกนะถ้าเทียบกับว่าถ้าสมมติว่าเราต้องนั่งรถไฟฟ้านั่งแท็กซี่นั่งต่ออะไรไปอะแต่รอนานไหมถามแค่นี้
ใช่ ใช่ ไม่นานมันจะมีจำกัดเวลาคือมาเกิน10 นาทีเขาจะแบบเหมือนแบบมี discount ให้อ่ะ
หรอเออถึงว่าเวลานุ่นเขาเรียกนุ่นแล้วนุ่นก็จะแบบนั่งแก็บตลอดอะไรเงี้ยมันเห็นหน้าเขาไหม
เออ ใช่ มันง่ายอ่ะอย่างแบบแป๊บเดียวมันก็มาอะไรเงี้ยถ้าแบบรถไม่ติดจริงๆมี
อืม
emergency นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ไงขึ้นอีกเออมันเห็นหน้าเขา
เออ
ดีจัง เอาจริงๆก็อยากกลับมาอยู่กรุงเทพเหมือนกันนะแต่ไม่อยากแบบคุณภาพชีวิตมันไม่ดีอ่ะมันรถติดอ่ะไม่ชอบ
ณตอนนี้ มันก็เอาถ้ารถติดก็ตลอดอยู่แล้วแต่ว่าช่วงโควิดนี่คือสบายมาก
ใช่ เออเข้าใจ
ช่วงโควิดนี่คือดีแบบไปไหนแบบแป๊บเดียวปืดปืดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทุกวันนี้แทบเป็น roommate ทุกวันนี้แบบ
เป็น roommate
เป็นอืมอ๋อเป็น roommate มันแบบอีกหา
เป็น roommate ถ้า ฝรั่งถามอะแบบสมมติว่าไปเที่ยวใช่ปะ
อ่าฮะ
ถ้าผู้ชายถามว่าเป็นอะไรกันก็จะบอกว่า friend
Yeah, just say
just friend
like oh my god
ถ้าไปเที่ยวต่างประเทศแล้วมีคนมาถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรกันอ๋อ just friend เนี่ย
เนี่ย เตรียมกันมาดีมากฉันชอบ
แบบงานเนี้ยมึงต้องได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ได้คนเดียวโกรธนะ <laughs> ได้
กูว่าพี่ขายออกก่อน
<laughs>